อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้น้องมีนะครับปิดตาเจ้าสัวพันล้านนะครับของสมาคมตำรวจขอนแก่นมาอัปเดตและมาเปิดลุ้นรายการที่เหลือนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยพี่นะหลุดเหลืออยู่สิบลุ้นพอดีเลยนะครับ ก็นะฮะจะมาเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันแล้วกันนะครับนะที่เหลืออยู่สิบลุ้นนะฮะก็ตอนนี้ลุ้นลุ้นหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่นะลุ้นหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะฮะวันนี้ก็จะมาเปิดสิบลุ้น แล้วก็อัปเดตรายการอ่าที่เหลืออ่าให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนนะพี่ๆที่ยังไม่มีนะครับงั้นก็อ่ากดติดตามไว้นะครับ เราราคาพิเศษอยู่แล้วนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นแล้วก่อนเลยแล้วกันนะพี่นะที่เหลืออยู่สิบองค์สุดท้ายนะครับ น้องขออนุญาตนะครับ มาเปิดให้พี่ๆเลยแล้วกันนะฮะสำหรับ อี พี นี้มารับชมกันนะครับจะสวยชอบถูกใจองค์ไหนก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาองค์แรกกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ติดเลขแปดแปดไว้นะครับนะ เหลืออยู่สิบองค์พอดีเลยพี่นะครับ มาฮะ เปิดครับรายการที่หนึ่งเปิดออกมาฮะ โอ้โห เป็นไงพี่ องค์นี้เนื้อผงพุทธคุณปัดนาคตะกรุดทองทิพย์สามดอก โอ้โห องค์นี้ยังสวยฮะ ไม่มีใครกด ไม่มีใครเลือกเลยแปดแปดไม่มีใครเลือกเลขแปดแปดเลยนี่ฮะ โอ้โหนั่นงามๆนี่ฮะ โอ้โห องค์แรกเลยนะครับ เลขค้นเบอร์สี่ห้าสองนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เลขค้นเบอร์สี่ห้าสองครับนี่ฮะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับ เต็มสูบเลยพี่นะครับ องค์นี้เต็มสูบเลย รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาฮะ รายการที่สองครับ นี่เลขแปดเก้านะครับมาฮะ แอบเสียดายนะครับ แอบเสียดายนะครับ เหลือสิบรูสุดท้ายพอดีเลย รายการนี้เนื้อว่านสบู่เลือดครับพี่ โอ้โห ตะกรุดทองแดงสองดอกครับ เลขคนเบอร์หนึ่งห้าแปดนะฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งห้าแปดครับพี่ นี่ฮะ รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับ ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่สองนะครับ นะฮะ งามๆ ต่อมาครับ รายการที่สามครับพี่ชายรายการที่สามเปิดขึ้นมาครับพี่ โอ้โห เนื้อจินดามณีเหลืองแสงฮะ ตะกรุดเงินเก้าดอกแข้งเงิน เมื่อกี้องค์ที่เท่าไหร่นะพี่ แป๊บนึงนะผมไม่ได้ดูองค์ที่เท่าไหร่ เมื่อกี้องค์ที่เท่าไหร่ครับ เฮ้ยผมแกะองค์ที่ไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ เป็นซองไปไหนแล้วพี่ โอ้เมื่อกี้องค์ที่ไหนนะพี่นะ โอ้โห ได้องค์ท็อปเลยพี่ ได้องค์ท็อปเลยพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดครับ รายการนี้ได้องค์ท็อปบนเลยพี่ รายการนี้นะครับเขาเปิดกันเป็นพันนะพี่นะ เดี๋ยวผมขอปิดไฟให้ก่อน นะครับรายการที่เขาเปิดกันเป็นพันพี่เพราะเป็นรายการพิเศษเนื้อจินดามณีเรืองแสงฮะ โอ้โหตะกรุดเงินเก้าดอกพี่รายการพิเศษนะฮะ นี่ฮะรายการพิเศษครับพี่โอ้โห โอ้โห สวยจัดเลยพี่องค์นี้ เนี่ยฮะ โอ้โหเซอร์ไพรส์พี่ยามเช้าเลยเซอร์ไพรส์เลยนี่ครับรายการนี้นะครับนะ ไม่มีอะไรที่ที่สุดแล้ว โอ้โหเปิดมาได้ไงนี่ครับเปิดมาได้ไงนี่ครับ โอ้โห อันดับแปดสิบสามไม่มีใครเลือกไปพี่โอ้โหนะพี่ได้รายการนี้ไปเลยนะพี่นะไม่งั้นพี่ได้รายการนี้ไปเลยนี่ฮะ โอ้โหสวยงามพี่รายการนี้เปิดแบ่งปันให้พี่นะครับนะ ผมขอที่อ่า คือตัวท็อปที่สุดแล้วพี่ตัวท็อปที่สุดแล้วเนาะน้องขอพี่นะครับขอที่แปดร้อยบาทนะครับ เอางี้เจ็ดร้อยบาทผมปิดให้เลยพี่นะเจ็ดร้อยบาทผมปิดให้เลยนะลดให้แล้วนะไม่ลดแล้วพี่นี่ฮะบอกเลยที่สุดแล้วพี่นี่ฮะเลขห้าห้า โอ้โหนะ เลขห้าห้าพี่เมื่อกี้แปดสามนี่ครับเลขห้าห้าเปิดมา โอ้โห เลขห้าห้ารายการที่หนึ่งเหมือนรายการที่หนึ่งคล้ายๆรายการที่หนึ่งเลย นี่ฮะ เหมือนรายการที่หนึ่งเลยพี่นะรายการที่เลขค้นเบอร์สี่สี่ห้า นะครับเลขค้นเบอร์สี่สี่ห้า เหมือนอ๋อเหมือนกันเลยนะครับองค์นี้ นะครับแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท นะครับ นะฮะเอางี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะองค์ที่หนึ่งองค์ที่องค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สี่ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอแล้วกันนะครับนะจัดให้นะครับต่อมาครับสี่สองนี่ครับนะรายการที่ห้านี่ครับ แปะไว้สี่สิบสองนี่ครับ โอ้โหรายการนี้เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับทองแดงสองดอกนะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สี่แปดสี่ หามเงินหามทอง รายการที่ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดออกมาครับพี่รายการที่เป็นเนื้อผงจินดามณีครับ เนื้อผงจินดามณีครับองค์แดงตะกรุดทองทิพย์ กำไรคู่ครับ นี่ฮะรายการที่หกเลขคนเบอร์สี่ศูนย์ห้านี่ครับรายการที่หก นี่ฮะงามงาม นี่ฮะรายการที่ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเนื้อจินดามณีทูโทนนะฮะขอสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่หกนะครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับแปะไว้เลขแปดสิบเอ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์คู่โอ้ยจินดามณีมาอีกพี่แต่นี้เป็นองค์ขาวนะรายการนี้เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งครับนะรายการที่เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งพี่นะฮะสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่นะครับเนื้อจินดามณีนะครับ ที่เด็ดเลยนะฮะที่เด็ดเลย รายการที่แปดเปิดออกมาครับรายการนี้ เนื้อดำใบลานเหลืองแสงครับหน้ากากเงินพี่โอ้โหดำเหลืองแสงครับ ดำเหลืองแสงครับพี่รายการนี้ครับเนื้อดำเหลืองแสงครับ โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวปิดไฟให้ดูนะครับ เนื้อดำเหลืองแสงนะพี่นะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ เนื้อดำเหลืองแสง โอ้โห ดำเหลืองแสงครับ งามๆเนื้อดำใบลานเหลืองแสงในคนเบอร์หนึ่งห้าสองครับ รายการที่เปิดที่สี่ร้อยบาทนะครับหน้ากากเงินนะครับต่อมาครับรายการที่เก้ารายการที่เก้าแปะไว้แปดสิบสี่ รายการที่เก้าแปะไว้แปดสิบสี่ครับ เปิดออกมาฮะ โอ้โหรายการนี้ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเนื้อว่านสบู่เลือด รายการนี้ได้คนเบอร์สามสองเก้านะครับสามสองเก้านะตะกรุดสามกษัตริย์พี่องค์นี้นะขอที่สองร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้า นะครับ รายการที่เก้าเปิดมาพี่ เปิดกันต่อ เออ รายการที่เก้า รายการที่เก้าแปะไว้แปดเอ้ยหกสิบแปดนะครับรายการที่เก้าแปะไว้หกสิบแปด รายการนี้เลขโค้ดเบอร์นะครับนะ คุกจีวรนะครับสบู่เลือดคุกจีวรปู่มหาศิลา รายการนี้รายการที่เก้านะครับ องค์นี้เลขโค้ดเบอร์สามแปดสองครับสองร้อยห้าสิบบาทดีครับสองร้อยห้าสิบบาทเลยพี่นะรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเปิดออกมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกจินดามณีตะกรุดทองสามดอกนะตะกรุดทองทิพย์โทษสามดอกโอ้จริงๆเฮ้ยสวย เลขคนเบอร์สี่ศูนย์ห้าเอ้ยองค์นี้สวยนะรายการที่สิบนะครับกำไรข้อมือแล้วก็ตะกรุดสามดอกนะฮะโรยจีวรปู่หน้าใบลานนะครับรายการนี้คนเบอร์สี่ศูนย์ห้านะครับรายการที่สิบนะครับ นี่ฮะรายการที่สิบก็สวยนะพี่รายการนี้ขอที่สี่ร้อยแล้วกันนะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทแล้วกันนะฮะเนื้อก้นคกด้วยตะกรุดสามดอกนะองค์ใบลานนะครับองค์นี้จัดเต็มเลยรายการที่สิบ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะรายการที่สิบเอ็ดเป็นเนื้อผงขมิ้นตะกรุดเงินแท้สองดอกนะฝังพลอยเขียวเลขค้นเบอร์หมายเลขสองเจ็ด รายการนี้นะครับรายการที่สิบสองนะครับอ่าแบ่งปันพี่ๆนะครับ หนึ่งพี่นะแปดเก้าสิบอ๋อสิบเอ็ดรายการที่สิบเอ็ดองค์นี้สามร้อยบาทนะครับองค์นี้สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนะฮะตะกรุดเงินแท้นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการถัดไป เป็นรายการที่สิบสอง สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อชานหมากปิดแผ่นเงินหน้าและหลังนะครับเลขคนเบอร์สองสี่สี่ตะกรุดทองคำนะฮะ รายการที่ตะกรุดทองคำนะครับแบ่งปันพี่ๆหนึ่งพันบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่หนึ่งพันบาทนะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสาม รายการที่สามรายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลร้อยแปดตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกปิดแผ่นเงินหน้าหลังเอ๊ะปิดแผ่นทองหน้าหลัง นี่ฮะปิดแผ่นทองหน้านะเงินหลังนี่ฮะเลขคนเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับรายการนี้ตะกรุดทองคำนะครับขอที่เก้าร้อยบาท รายการนี้ขอที่เก้าร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบสามนะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสี่นี่ฮะ รายการที่สิบสี่พี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านร้อยมงคลร้อยแปดเนื้อหน้ากากอัปปาก้า นะฮะ หลังปิดแผ่นเงินพี่เลขคนเบอร์สี่แปดหนึ่งนะครับรายการนี้รายการที่สิบสี่นะครับขอที่สามร้อยบาทนะครับหน้ากากนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวงาช้างปิดแผ่นทองคำหน้านี่ฮะ องค์นี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เลขคนเบอร์สองแปดแปดนะครับรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกกับรายการนี้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อ อ่าก้นคกจินดามณีนะครับองค์น้ำเงินนะครับ เลขคนเบอร์สี่สองหกครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบห้านะครับต่อมาครับรายการที่สิบหกครับรายการนี้จะลงยาจีวรจะจัดสร้างน้อยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากทองระฆังลงยารายการนี้ผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้จะเป็นลงยานะครับสามร้อยบาทผมให้คู่ได้นะให้คู่หกร้อยได้ถึงงานหน้ากากลงยานะครับ นะรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อก้นหอยนะครับจินดามณีเรืองแสงนี่ฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งห้าหกครับ นี่ครับรายการนี้เรืองแสงนะครับเนื้อก้นหอยนี่ครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับเปิดปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบแปดเนื้อจินดามณีนะครับนะก้นครกนะครับองค์น้ำเงินรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทเลขค้นเบอร์ห้าสองแปดครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้ารายการนี้นะครับ เป็นเนื้อผงจินดามณีหน้ากากทองแดงลงยาครับ รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเลขค้นเบอร์สี่ศูนย์แปดครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการยี่สิบแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าเงินกำไรคู่ทองทิพย์ฝังเพชรนะครับรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทเลขค้นเบอร์หมายเลขสองสองแปดครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะครับหน้ากากทองระฆังครับเป็นเนื้อชั้นหมากนะครับลงยาจีวรรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับปิดแผ่นเงินด้านหลังนะครับเลขคนเบอร์หมายเลขสิบแปดรวมกันได้เก้านะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสองครับนะลงอ่าปิดแผ่นเงินหน้าหลังนะครับปิดแผ่นเงินแท้หน้าหลังครับรายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่อ่ายี่สิบสองนี่ครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามรายการนี้เนื้อผงนะฮะ ขมิ้นในการตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกปิดแผ่นเงินแท้นี่ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งเก้าหกครับหนึ่งเก้าหกนะครับรายการนี้นะครับรายการยี่สิบสามนะครับนะองค์นี้ขอที่สองร้อย แปดสิบบาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้หน้ากากสามกษัตริย์เลยนะฮะองค์นี้องค์ทีเด็ดเลยนะครับรายการนี้เนื้อเหลืองขมิ้นหน้ากากสามกษัตริย์พี่นะครับเลขโค้ดเบอร์เจ็ดเจ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด นี่ฮะรายการนี้ นี่ฮะรายการยี่สิบสี่นะครับองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้เนื้อผงงานะครับเลขโค้ดเบอร์สองสี่สี่ครับนะปิดแผ่นทองแท้ครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับ นี่ฮะสวยๆรายการที่ยี่สิบห้านี่ครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบหกครับรายการนี้นี่ฮะโอ้โหยี่สิบหกก็สวยนะพี่ชายรายการนี้เนื้อว่านแดงตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกนะครับตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่เลขค้นเบอร์หมายเลขสองหนึ่งศูนย์ครับเนี่ยฮะ รายการนี้ครับแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับต่อมาครับรายการยี่สิบเจ็ดครับ นี่ครับรายการยี่สิบเจ็ดเหลือองค์เดียวพี่เลขค้นเบอร์สี่หกเจ็ดนะครับ เหลือองค์เดียวเลยนะฮะรายการนี้เหมือนพี่ๆจองไว้หรือเปล่า นะครับ ถ้าไงพี่ๆโทรมาแล้วกันนะครับนี่เหมือนพี่จองไว้นะนี่ฮะ รายการนี้นะครับ นะฮะหกร้อยบาทนะพี่ชายนะหกร้อยบาท จัดให้นะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับรายการยี่สิบแปดรายการนี้ผงขาวงาช้างนะครับตะกรุดทองทิพย์สองดอกฝังพลอยด้านหน้านะครับเลขคุณเบอร์สามห้าห้านะครับเลขคุณเบอร์สามห้าห้านะพี่รายการนี้รายการยี่สิบแปดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะองค์นี้สองร้อยแปดสิบบาทนะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเก้ารายการยี่สิบเก้าเนื้อฟ้านี่ครับเนี่ยวาดฟ้านี่ครับเลขคนเบอร์สามห้าศูนย์กุดทองทิพย์สองฝั่งนะครับรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับขอแบ่งไปพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับหน้ากากทองระฆังเลขคนเบอร์สี่สามห้ารายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สามสิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการนี้รายการเดียวกันพี่ชายนะขอที่นะฮะสามร้อยบาทเหมือนกันพี่เลขคนเบอร์สามสามศูนย์นะครับเลขคนเบอร์สามสามศูนย์นะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบสองครับรายการนี้เดี๋ยวผมดูรายการแป๊บนะครับ รายการที่สามสิบสองเป็นเนื้อชั้นหมากนะครับหน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่ นี่ฮะ รายการนี้นะครับขอที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สามสิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำคุกจีวรหลวงปู่ตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขคนเบอร์หนึ่งสองสี่ครับรายการที่สามสิบสามนะครับนี่ฮะสามร้อยบาทนะครับ เอาไปสองห้านะฮะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่ชายนะครับรายการที่สามสิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อผงขาวงาช้างปิดแผ่นทองคำแท้หน้าหลังเลขคนเบอร์ห้าห้าสามตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกครับรายการนี้รายการที่สามสิบสี่ครับแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยครับแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับ สำหรับวันนี้เช้านี้ก็มีประมาณสามสิบสี่รายการนะครับลองเลือกองค์ที่ชอบถูกใจดูนะพี่นะสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ